ไอ้รูตรงนี้มันคือรูอะไรเอ่ย ว่างๆเดี๋ยวค่อยลงแล้วกัน ที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไม่มีเลย มีสองอย่างเฮ้ยกูแล้ว เราไปตั้งแต่ตรงนู้นยันมานี่ ข้างบนมันไม่ได้ให้ขึ้นไปนะ นี่เราทางขึ้นข้างบน แต่มันก็ไม่ได้จุดเกาะมาเลยนะ ไม่มีอะไรเลย มีชั้น อีกชั้นนึง นี่เป็นห้องนอน ที่ไม่มีกล่อง อันนี้คือห้องนอน และอันที่ขึ้นไปนั่นก็คือ ห้องลับ ว่างั้น เอ๊ะ อ๋อหอคอย มีชุดม้า มีโต๊ะอัปเกรดเดี๋ยวว่า แต่ว่าเราไม่มีเพชร เราต้องไปหาเพชรมาก่อน เห็นเสียงน้อยๆทำอะไร ไปแค่นี้พอ อ๋อ มันก็ เป็นที่เชื่อมมาเรื่อยๆใช่ไหม ในเมื่อเรา วิถีคนขี้เกียจ โอ้คอย น้ำยา โอ้โหเดินทางมาโคตรไกลเพิ่งจะจบข่าว มันก็จะมืดแล้ว ยังไม่ได้ที่นอนเลยสักอัน เข้ามาสิใครกลัวที่ไหนล่ะ เราลงจากตรงนี้ไปไหน งั้นเราเดี๋ยวไปหอคอยนู่นเลยดีฟ้า คิปเปอร์เวละ อยากลองมานานแล้ว ปิดประตูมาไอ้น้อง อุ้ย เดี๋ยวเราอยู่ที่เนี่ยเราจะไป เฮ้ยหอคอยที่ทางไหนวะ โอ๊ย หอคอยข้าไปทางไหน เราต้องไปหอคอยแค่นี้ ถ้าย้อนฟาร์มหอคอยไม่น่าจะอยู่ทางเข้านั่นค่ะ นี่ไง โอเค มาสองครั้งไม่เจอสักครั้งไป หอคอยคือที่พึ่งสุดท้าย อ่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ว่า มันหาทางขึ้นเอาแล้วกัน บนนี้ ว่าคิดว่าหอคอยเนี่ยเหมาะสำหรับการโดนเผามากกว่านะ บนสูงสุดมันคืออะไร จะขึ้นไปเอง แต่นี่ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ขึ้นมาบนหอคอยนี้มีอะไรพอดีอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่วะ ให้มีคนเปิดประตูแล้วด้วยประเด็น หอคอยนี้จะมีเจ้าหญิงหรือเปล่า ว้าไม่มีอะไรเลยนี่หว่า จะขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหม ได้งั้นเรามาเจอกันหน่อย เรามาเจอกัน แป๊บ งั้นเรามาเจอกัน จุดไหนวะเนี่ย มา อ่ะ มันติดอะไรอีกแล้ว อ๋อ มา มหาสมอ ขึ้นมาจุดสูงสุดก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะ อ๋อ มีเรื่องสำรองด้วย ปล่อย เจอแผลนะ เอาไม่ใช่แผลนี่หว่า แผลแค่เราต้องเดินด้านข้างเพื่อที่จะไปบ้านของเรา อุ้ยอ๋อ กี่นาทีแล้วโอ้11 นาที ทันอยู่ อุ้ย อะไรของหมา มาแล้วขอที่นอน ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรจริงๆเลย อ๋อ มีระเบียง แต่อย่างน้อยแบบนี้ก็ยังมีมังกร มันจะเป็นลูกมังกรเลยก็เป็นมังกรใช่ไหม เอาละตอนนี้ไม่มีอะไร ไปบ้านหลังนี้ต่อ มันไม่มีอะไรเลย นี่เป็นสวนเป็นไร่ โอเค เรามาถ่ายรูปมุมนี้ สักหน่อยสิ เพียงเงาะ ตอนนั้นเป็นต้นสนเหรอ ปล่อย แต่มันไม่มีเส้นทาง เหมือนจะเป็นอีเวนต์สร้างแค่ที่เดียว ถ้าเราออกจากแมปก็จะเป็น โลกธรรมดา